สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสินค้าจากร้านตู้วัตช็อปนะครับ จะเป็นนาฬิกา Casio รุ่น แอล ที ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งแปดสาม เอ สอง ADF นะครับ รุ่นนี้เป็นสายสแตนเลส ตัวกรอบเป็นสแตนเลสนะครับ ฝาหลังสแตนเลส เป็นรุ่นสายพับนะครับ รุ่นนี้หน้าจอจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ มีวันที่ในตัว ตัวเข็มกับตัวขีดบอกเวลาจะเป็นสีเงิน รุ่นนี้กันน้ำกันน้ำได้นะฮะ น้ำหนักเบา เดี๋ยวจะวัดขนาดของหน้าปัดหน้าหน้าจอให้ให้ดูนะครับวัดรวมเม็ดมะยมได้ประมาณสามเซนติเมตรนะครับ ด้านนี้วัดได้ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ รุ่นนี้กระทัดรัดครับ มาพร้อมกับคู่มือ Casio และใบรับประกันเหมือนเดิมนะฮะมีหมายเลขรุ่นหมายเลขเครื่องอยู่ข้างหลังนะครับ ครับสนใจสินค้าตัวไหนสามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ ตู้วัตช็อปนะครับ ขอบคุณครับ